ในเกมครึ่งแรกนะครับมันก็มี มันเฉื่อยไปแล้วก็เราโดนง่ายด้วยแล้วทำให้เราเล่นยากขึ้น นะครับเกมนี้เลย มันทำให้เราเสียความสมดุลของทีมไปในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังก็มีปรับเปลี่ยนผู้เล่นถึง3คนแล้วเกมก็ดีขึ้น นะครับแล้วก็ <coughs> เราสามารถที่เก็บชัยชนะได้ตามที่เราคาดหวังไว้
หลังจบพักครึ่งเนี่ยพี่ไทยมั่นใจไหมครับว่าเมืองทองจะสามารถกลับมาเก็บ3แต้มได้
<coughs> คิดว่าเรามีโอกาสนะครับแต่คือเราต้องเร่งเกมรุกให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ <coughs> หา จังหวะที่จะยิงประตูหนึ่งลูกกลับมาให้เร็วเพื่อสร้างโมเมนตัมให้มาอยู่กับเราให้ได้นะครับตรงนี้ก็ พอจังหวะที่ 1-0 เนี่ย ตามได้ลูกนึงเนี่ยก็ รู้สึกว่าเราสามารถที่จะกลับมาได้
ในเกมวันเสาร์นี้ที่จะเจอกับตราด พี่ไทยกังวลเรื่องนักเตะจะล้าไหมครับ
ก็ต้องเช็คพรุ่งนี้นะครับถามว่ามีสภาพร่างกายทุกคนล้าไหมมันแน่นอนแหละแต่คือเราก็พยายามที่จะ หาวิธีการแล้วก็ <coughs> การฝึกซ้อมที่เพื่อที่จะให้นักฟุตบอลที่สามารถที่กลับมาในเกมวันเสาร์ให้ได้ครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์วันนี้
ก็ นะครับดีใจกับแฟนบอลทุกคนนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมวันนี้นะครับ ซึ่ง ก็ทำให้เราสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของเราได้ นะครับ